ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอาร์มนะครับ และอยู่ในเกม Roblox นะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับ map ใหม่นะทุกคน เป็น map Anime Fight เอ้ย Anime Fighting อะไรไม่ใช่ Anime Training Simulator ทุกคน นี่ ซึ่งเราก็ได้แบบจากผ่านตัวนะ ผ่านตัวจากเป็นไอ้นี่นะ ผู้ใช้พลังเวทในหน่วยกระทิงดำนะ แต่ชุดเราก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะ ถึงเราผ่านตัวมาแล้ว แต่เรายังเป็นหน่วยกระทิงดำอยู่ โอเค ก็ได้ผ่านตัวจากเป็นจอมเวทเลยมาแบบมาฝึกฝน มาฝึกฝนตัวเองนะ เพื่อแบบให้มันแข็งแกร่งนะตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะ สดๆร้อนๆเลยเนี่ย ซึ่งพลังก็เป็นศูนย์หมดทุกอย่างนะ พอได้กำลังเข้ามาก็มันมีอะไรเนี่ย ลูกศรให้เดินตามนะแล้วก็เดินตามไปนะทุกคน ในปกติตัวละครผมก็เป็นข้อผอมๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะแต่แบบนั้นมันแบบมันเพราะอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆนะ นี่คือมันให้เรามาทำอะไรเนี่ยแล้วมันล็อกได้ปะเนี่ย เกมนี้ล็อกไม่ได้หรอ ผมมันให้เรามาต่อย อันนี้เราน่าจะอยู่ที่ดาวในดาวดาเมกในเรื่องดราก้อนบอลมั้ง ใช่ปะ เรากดค้างไม่ได้หรอ อ๋อ นี่คือให้เราต่อย อ๋อ นี่การ training ขั้นแรก ต่อย ไอ้ตัวเขียวๆ มีอะไรเนี่ย มีครีบเป็นหัว <laughs> อ๋อ ต่อยเสร็จแล้วไงต่อ วิ่งได้ อ๋อ วิ่งได้ โอ้ย เอ้ย เกมนี้มันก็เท่ดีนะคน ได้อยู่ วิ่งเสร็จแล้วอะไรต่อ อันนี้คืออะไร คลิก อ๋อ เป็นการลุกขึ้นนะ ลุกนั่ง เปลี่ยนจากพลังทางด้านบนเนี่ย มันเป็นพลังอะไรไม่รู้เนี่ย น้ำเนี่ย มาเป็นพลังหมัดนะทุกคน อ๋อ เหมือนวิญญาณปะ ไม่รู้สิ นะครับ แล้วก็ ทำการออกกำลังกายนะ กระดองเต่าก็แรงใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่าตัวอีก แล้วก็กดไปนะทุกคน นะครับ เรามารีบนะ ค่อยๆเล่นดีกว่า ซึ่งแบบนี้มันก็สามารถเติม ได้นะ มีโค้ดนะ ผมลองใส่โค้ดดูสิ เฮ้ย นี่มันอนิเมะนี่นะ มันไม่ใช่โค้ดเลย โอเค เราค่อยหาโค้ดมาใส่แล้วกันนะ อ๋อ สุดแล้วเหรอ โอเค สุดแล้ว แล้วก็ไงต่อ เสร็จแล้วไงต่อ แค่เนี้ย คือต่อยได้พลัง ได้พลังมาแล้วคืออะไร คืออะไร นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือเตือนนะ นี่คือ game pass ทุกคน นี่เป็นพลัง อ๋อ นี่คือน่าจะเป็นความโชคดีใช่ป่ะ lucky เนี่ย ใบ clover สีแฉกเนี่ย อ๋อ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันน่าเป็นโซนเหมือนกันนะ สองโซน แล้ววิ่งได้ วิ่งมาต่อย dummy ต่อยได้ไหม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นต่อยวัดค่าพลังป่ะ ดอกก็ damage ดอกละ3ที่มันขึ้นตามนี้นะ อ๋อ แล้วนี่คือด็อกเตอร์ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ สุ่มได้ด้วยเหรอ สุ่มได้ไหมลองสุ่มดิ โอเคครับ ต้องเติมครับ 99 Robux เฮ้ย อันนี้เอาพลังตรงนี้ที่เราไปสู้มาได้ อันนี้คืออะไร Fast Travel ไปไหนอะ เข้าได้ไหมโอ้ยังเข้าไม่ได้ทุกคน มันต้องมีอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันครับ มันต้องให้เราฟาร์มก่อนนะ โอเคครับเราก็ จัดการต่อยไปก่อน ต่อยไป มันอัพพลังได้ไหมอัพค่า stat ได้ไหมเนี่ย มันมี stat อัพไหมไม่น่ามีนะ ผมว่าไม่น่ามีไป เราลองโดนวิ่งสำรวจหน่อยสิ หน้าตาเองก็เหมือนฟิเซอร์ดีนะเนี่ย ใช่ไหม ต่อยเลยแล้วกันนี่ห้าว โอ้โห เลือดมันน่าจะ2,000นะทุกคน เยอะมากไม่เราไม่ต่อย เรามาต่อยพวกนี้ดีกว่า เยอะเกินไปนะทุกคน เสร็จละแล้วนี่คืออะไร นี่คือที่ว่าไปไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเอานี่จะเป็นแบบแผนที่ต่อไปใช่ปะ น่าใช่ใช้2,000อ๋อ2,000ไอเนี่ยมันคือพลังอะไรเนี่ย น้ำเนี่ย ในการไปต่อนะ แล้วก็มาต่อยพวกนี้ต่อนะ ต่อยไปครับ โอเคต่อยไป จิก เฮ้ย เราต้องไปอยากสุ่มอ่ะผมอยากสุ่มอ่ะสุ่มเลยได้ไหม นี่คือป้าอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้คือเข้าได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ก็ fast travel ก็ยังไม่ได้เพราะยังเป็น อันนี้คือสุ่มเลยได้ไหมได้เอ้ยยังไม่ได้ยังขาดอีกหน่อยโอเคเดี๋ยวไปต่อยอีกสักตัวหนึ่งแล้วมาสุ่มเลยดีกว่า โอเคได้ละ มาลองสุ่มกันทุกคน ไหนดูสิระดับมันก็จะมีอะไรนะนั่นเป็น common มั้งเนี่ยอันนี้ก็ rare ใช่ปะโม เขาอันนี้ก็น่าจะสีขาวๆก็น่าจะเป็น common มั้งอันนี้อันปะเนี่ย ก็น่าจะเป็น common หมดส่วนนี้เป็น rare ว่าสีฟ้าอันนี้ก็น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ regen นี่ก็โอเคครับมาซูครับสุ่มมาเลยแล้วกัน เฮ้ย เอาเป็นกล่องนี้เลยเหรอ แล้วไงต่อ ต่อย อ๋อเมื่อกี้ได้ตัวอะไร เจ้าสื่อ จากเรื่องดราก้อนบอลนะทุกคนนั่นคือระดับอะไร อะไรคือระดับมันนะ บอกปะเนี่ย อ๋อเราได้มันมาแล้วก็แบบบวกอะไรอะ บวกพลัง กล้ามโตคูณสอง แล้วก็ได้พลังปล่อยได้แหละ ไหน อ๋อนั่นอันนี้น่าจะเป็น damage นะทุกคนส่วนอันที่เรา อ๋อน่าจะเบอร์ damage นะนี่คือเราเอาพวกนี้ไปทำเป็น damage นะ มันเป็นพลังอะไรเนี่ยพลังวิญญาณนะมันจะเรียกว่าพลังวิญญาณแล้วกันนะเนี่ย อ๋อแล้วก็ทำการนี่ไปทำเป็น damage นี่อาจจะเป็น damage ของเราน่าจะใช่ใช่ปะน่าจะใช่ไหม โอเคแล้วก็ทำการลุกนั่งไปนะ เอาไงเจ้าสึ ไปครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดใจผมด้วยโอ้ยกดเราไม่ได้แล้ว เราไปต่อยดูสิ ใช่ปะอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเปล่าวะเพิ่มขึ้นมั้ง ลองปล่อยพลังได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยปล่อยพลังได้ด้วย โอ้ยยอด งั้นเราก็ต่อยไปนะ เป็นการฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง ปล่อยพลัง นี่ไงโหตายไปเลยไงล่ะ อย่าต่อยไป โป้งโอ้โหก็แรงกัน27นี่มันแรงไหมเนี่ยถือว่าแรงแล้วกันนะสำหรับผู้เริ่มใหม่ก็น่าจะแรงแหละ ครับ ไหนดูสิอ๋อมีขั้นของมัน กรีนแลนด์อ๋อนี่คือที่นี่คือกรีนแลนด์ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อมันก็จะมีท่าของมันนะโห demon อ๋อนี่คืออัปเดตนี่คือกรีนแลนด์ นี่คืออะไรนะ ocean เหรอ แล้วก็นินจา แล้วก็ฮีโร่ นี่ก็ demon อ๋อน่าจะอนิเมะต่างๆนะทุกคน ทีนี้ผมนี่ละลองไอ้นี่ดิ มัน เสียที่ได้มันให้มันมากกว่านี้ได้ไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะอัพไอ้ให้มันสัก150ก่อนนะเราไปสุ่มกันทุกคนสุ่มอีกรอบไป เดี๋ยวเร็วสิ เร็วสิ เร็วสิ เร็วหน่อย เร็วหน่อย มากช้ามากทุกคนลุกนั่งช้ามาก เฮ้ยเอาให้ถึง200แล้วกันไหนๆก็มาละ เฮ้ยเอาให้หมดเลยแล้วกันเปลี่ยนใจอีกทีนึง ครับนั่งไปเรื่อยๆลุกนั่งไปเรื่อยๆมันเสียทีละ5นะ ใช่ปะน่าใช่เอ้ยเหลือ10แล้วเนี่ย อ๋อมันจำนวนเพิ่มขึ้นปะเนี่ยลองไปต่อยดูสิ โอ้ damage 12แล้วคนโอ้ต่อยแรงขึ้นอ๋อ อย่างนี้นี่เองอ่ะเข้าใจโอเคนี่ถือว่าเล่นง่าย ก็เหมือนกับแบบอะไรนะ Anime Fighting Simulator ใช่ไหมอันนั้นอ่ะ อ๋อนี่ก็เหมือนกันไม่ต่างกันมาก อ๋อประมาณนี้แล้วก็ต่อยไปนะ โอเคครับ อ๋อไม่ยากไอ้นี่มันน่าจะเป็นบอสเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราขอพลังอีกสักหน่อยนะ ครับ ทำการไล่กระทืบไอ้พวกลูกน้องมาก่อนนะ นี่แน่ เดี๋ยวเรามาสุ่มอีก2ครั้งนะทุกคนคือไม่ได้เลย ขอรับดีๆยิงอีก เฮ้ยมันมีกล่องเหล็กกับกล่องไม้นี่คืออะไรเนี่ยหมายความว่าไงเราเปิดกล่องไม้ก่อน เฮ้ย หน้าตาเหมือนยำฉายนั่นเองอ่ะ น่าใช่แหละนั่นนี่จะเป็นหมัดหมาป่าช่วยเลยนี่เนี่ยของเหล็ก กล่องไม้เอ้ยเทนจริงฮังโอ้โหเรียบร้อย3ตัวครบเลยทีนี้ เอาใส่ได้ไหมอ๋อใส่ได้ อ๋ออันนี้เรามาลองไปต่อยดูสิ ปึ๊บ ก็ไม่ต่อยแรงขึ้นนะน่าจะเป็นแบบ skill ที่เพิ่มขึ้นมา ยิง หมัดหมาป่าโอ้โหนี่คืออะไรท่าที่สามคือท่าอะไร เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ไหนลอง ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่เลยนะทุกคนไม่ใช่แบบได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะ โอเคเราก็ไล่กระทืบไปพวก นี่ก่อนนะ ไอเองเป็นฟีเจอร์ใช่ไหม ยิงแม่ง ท่าสามอ๋อปล่อยพลัง ท่าสองเป็นไงล่ะ โอ้เราก็ยังต่อยมันเบาอยู่นะทุกคนแต่เราต้องเอากับไอ้พวกนี้ก่อนนะ ต้อง จัดการพวกลูกน้องมาก่อนนะทุกคน โอเค เราต้องแบบต้องนวดพวกลูกน้องมาก่อนนะเดี๋ยวหัวหน้าเจอกันอีกทีนะ โอเคครับ โอเคครับไหนลองดูซิว่าตัวที่เรามีมันมีแค่3ตัวเองเหรอเราเอามันทำอะไรทำได้อะ อัปเกรดได้ไหม อัพได้ใช่ปะนี่คืออัปเกรดใช่ไหม อ๋อไม่ใช่มันคือการที่ใส่กับไม่ใส่ อ๋อเข้าใจ เฮ้ยอ๋อเราก็ได้ระดับนี้อยากได้สีทองเลยได้ไหมเนี่ยไปสุ่มไปที่ โป้งกล่องไม้ กล่องไม้อีก สุ่มให้หมดโอเคครับเกลือหมดครับนี่ต่อยให้หมดเลย โอเคครับเกลือกินหมดครับ มันเอามาอัพเกรดได้ไหม แล้วมันได้มาแล้วคือทำอะไรขายสถานเดียวเหรอ คือมันอัพได้ปะ พลังมันก็ให้เท่ากันจะเป็นไอ้นี่อ๋อนี่ก็เท่ากันนี่หว่า คืออะไร แล้วพวกตัวที่เรามาเราทำอะไรได้ อ๋อมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะทุกคนตรงนี้ ไอ้ตัวพวกนี้เรามีเยอะนี่คือได้อะไรนะครับ อัพก็ไม่ได้หรอ มันมาเสริมความแข็งแกร่งไม่ได้หรอ งง โอเคงั้นไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มอีกสักหน่อยนึง ปล่อยพลัง ตีไปครับไอ้พวกลูกน้อง จัดไป หมัดปะปัง โอ้โหก็ได้อยู่กันเนี่ย นี่ไงยิงพลัง ยิงพลังหายกันหมดไปไงโหคนก็เลยก็เก่งอะ แค่นั้นแหละ โอเคครับตีไป นี่แน่ เดี๋ยวลองสุ่มอีกสักครั้งนะ ยิงทิ้งไปให้หมด โอ้ไม่ตายลองอันนี้กันดีกว่าออกกำลังกายสักหน่อย เยอะๆเยอะๆต้องการความแข็งแกร่งสิเฮ้ย เอาไป จัดไปไอ้หนุ่มจัดไปว่าไง เดี๋ยวเอามานี้เราไปต่อยเลยแล้วกัน เท่าไหร่ โอ้ย เท่าไหร่อ่ะ23ป่ะ ต่อ23ทุกคน เก่งขึ้นแล้ว ทีนี้ไอ้ฟรีเซอร์ตัวนี้เราก็จัดการได้ง่ายๆแล้วปล่อยพลัง นี่ไงนี่ไง เป็นไงล่ะหนุ่ม โยกไปดี เป็นไงล่ะครับ ปล่อยพลังสวนหน่อย สวนหน่อย ไม่สวนเลยละหนุ่มเฮ้ย สวนหน่อยสิหนุ่ม นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตั้ง1,100เฮ้ยโหตะเกิดเลยเกิดเร็วมากนี่ไง เกิดเร็วก็โดนอีกทีไง นี่ไง นี่ไง อ้าวอะไรหนุ่ม ยืนนิ่งเทียว เป็นกระสอบทรายนะเองอ่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้โห เฮ้ยตอบตัวหน่อยไอ้หนุ่ม อย่านิ่งจะตายนะมันจะตายแล้วคน ตายแล้วเรียบร้อยเสร็จอันนี้คืออะไร อ๋อได้เวลาไปโลกใหม่แล้วทุกคนไหนดูสิ โอ้เสีย2,000เลยนะโอเคเรายอมไป เฮ้ยที่นี่ที่ไหน อาซึเกโดฮือเมโอโอเคครับ โลกแห่งวันพีซ ถ้าเรากลับโลกเก่าได้ไหม สุ่มเท่าไหร่โอ้สุ่มทีละ7,000โลโหเยอะมาก นี่คือ fast travel นะกลับไปได้งั้นกลับได้ปะ กลับได้อ๋อกลับได้ อ๋อ เดี๋ยว ก่อนจบเราไปเอาไอ้นี่อีกสัก2ตัวดีไหมทุกคน อีกสักตัวดีกว่า สุ่มอีกสัก10ประมาณ10ครั้ง5ครั้ง นี่ไง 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 แบบนี้ก็ผมก็เพิ่งเรียนทุกคนใครที่แบบมีอะไรแนะนำก็ช่วยแนะนำหน่อยนะ เม้นไว้ใต้คลิปนะทุกคน ต่อย ตายยังโอเคตายแล้วทุกคนโอเคครับก่อนจบคลิปไปเราสุ่มให้ดูอีกสักกี่รอบอะรอบ150ก็ประมาณ5 6 7 8รอบ มั้งไอ้ทีนี้มั่วนะสุ่มไป โบงดอกแรกออกมาโอ้โหไปกองเหล็ก ดอกสอง กองไม้ครับ มันมีกองอื่นนอกจากพวกเนี้ยกองเหล็กอีก กองไม้ครับ ไอ้ครับกองไม้ถ้าคนอื่นเดินอยู่ในเดินมาตบของเราได้ปะเนี่ย ครับยิงไปครับ โอเคหมดแล้วทุกคน ก็มีมานี่แหละเราจะได้ทุบไปจากกล่องไม้ก่อนนะโอเคครับตัวเดิมครับ โอเคครับ สวย สวยสวย เฮ้ยใจเย็นโอ้ตัวเดิมหมดเลยครับทุกคนตัวเดิมครับ เฮ้ยได้ตัวใหม่มารู้สึกเมื่อกี้ แล้วเนาะ ในน่าจะเป็นเผ่า ดาวชาวดาวราเมกนะทุกคนอันนี้เอาเขาเอาเอ้ยอะไรอะขายแล้วเมื่อกี้ โอ้ delete ทิ้งโอเคกดผิดนะไม่เป็นไรเรามีเยอะแล้วตัวนั้น ต้องไงทีนี้เราได้ท่าเดนเด้อะไร ใส่ได้ไหมอ๋อมันต้องเอามันใส่เราต้องเอาออกตัวหนึ่งอ๋อ ไม่ damage นี่ก็เยอะกว่าโอเคครับ มาก่อนจบคลิปต้องรีวิวท่าสามให้ดูหน่อยละ ไหนสิ โอ้ cooldown คือมันนับกับการที่เราต่อยแล้วนี่เพิ่งรู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นมันนับเองหรอ cooldown กดผิดกดผิด น่าจะกับดอกที่เราต่อย ใช่ปะ เฮ้ยมันไม่โหลดมันไม่ cooldown มันน่าจะต้องให้เราต่อย ได้โอเคเราลองมายิงท่าสาดู อ๋อแค่เนี้ย แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเยอะเลย อ๋อตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวละครอยู่เหรอ ก็ใส่อยู่นี่แล้วมันหายไปไหนดินเดย์อยู่ไหน ได้มาดิ เอ้ามันหายไปไหนตัวหนึ่งทุกคนเออช่างมันไม่เป็นไรหรอก เอาตัวนี้นี่มัน ฮะ อีกขึ้นมาเยอะแยะเลยเนี่ย คืออะไรนี่ เอาออกมาเดินโชว์ยังไงทุกคน โอเคนี่ไม่รู้นะไม่เป็นไรโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากให้เล่นแบบนี้ต่อก็ คอมเมนต์ไม่ก็ถ้าไม่เมนต์เดี๋ยวผมก็มาเล่นต่อให้ดูอีกทีแต่ถ้าว่างนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้ผมด้วย ช่องที่ผมจะได้เติบโตไปเลยกับพร้อมกับทุกคนนะคน สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย ตายโอเคครับบ๊ายบาย